สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสี่นอยในงวดของวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้น้องเอสก็มาแบ่งปันนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆสมาชิกนะคะ เอ่อสำหรับสูตรนี้เน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น นะคะ เก้าเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ แอดมาแล้วอย่าลืมแจ้งนะคะว่าขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะดึงเข้าเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ น้องแอดให้เด่นที่เจ็ดกับหกนะคะ หกไม่มานะคะพี่ๆหกไม่มานะคะ มาแค่เจ็ด ดีนะคะ วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ เกือบไม่มานะคะพี่ๆเมื่อวานนี้เนาะ น้องแอดก็ แอบใจเสียนิดนึงนะคะ ยังไม่มาในรอบพิเศษนะคะ แต่เขามาเข้ารอบปกตินะคะ วิ่งรูดเจ็ดเข้าไปในคู่นี้นะคะพี่ เจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้ามาในตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ ท่านใดนำเจ็ดไปรูดวิ่งนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ มาในตัวที่น้องแอดเน้นให้ด้วยนะคะ มาในรอบปกตินะคะ เลขบน ก็ถือว่าสูตรยังไม่ได้หลุดนะคะ ก็ถือว่าอ๋อขออภัยด้วยนะคะพี่เข้าในรอบนี้ด้วยนะคะ หน่วยเฉพาะกิจมาเจ็ดสี่นะคะ ดูเสียดายนะเพราะว่าน้องแอด มัดรวมให้นะคะสี่หน่วยนะคะ เข้าไปเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้าหน่วยปกตินะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ส่วนในตารางนะคะ เข้าสามตัวตรงนะคะ รอบ หน่วยเฉพาะกิจนี่สามเจ็ดสี่ก็มาสามเจ็ดแล้วก็สี่นะคะ เข้าไปในหน่วยเฉพาะกิจสามตัวตรงนะคะ ส่วนรอบหน่วยพิเศษนะคะ เข้าสามเก้านะคะ วีมาในคู่นี้นะคะ ตารางเข้าสามกับเก้านะคะ ส่วนรอบอื่นนะคะหนึ่งสี่ก็มาเข้าตารางนะคะ พี่ๆดูตารางถือว่าปังมากๆนะคะเนี่ยเข้าหนึ่งสี่ เราก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ ตารางสี่เก้า สี่เก้า เก้าสี่มาในตารางนะคะ ก็สรุปแล้ววิ่งรูดที่เจ็ดเข้าเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ตารางเข้านะคะ ตารางเข้าสามเจ็ดสี่แล้วก็ สามเก้านะคะ เข้า หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็สี่เก้านะคะ ก็ท่านใดชื่นชอบตารางก็อย่าลืมจับคู่จับวินได้นะคะ เดี๋ยวมารับชมของวันนี้นะคะ วันนี้เด่นที่สามแล้วก็เก้านะคะ ตามสูตรนะคะพี่ๆน้องเอ็ดก็ไม่ทราบว่าจะมาตัวไหนเหมือนกันเนาะ วิ่งรูดวันนี้นะคะสาม ลองดูนะคะไม่ชอบสามก็เอาเก้านะคะ ไปรูดวิ่งได้นะคะวันนี้ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับวิ่งรูดให้นะคะพี่ๆจะได้มีโชคลาภนะคะจะได้มีโชคลาภต่อเนื่องกันนะคะ ก็สอบขอบคุณนะคะพี่ๆที่มารับชมติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะพี่ๆ หนึ่งนะคะ แล้วก็ศูนย์ เด่นก็จะเด่นที่สามกับเก้านะคะในสูตรนี้ชอบสาม เก้า สาม แปด สาม เจ็ด แล้วก็สาม หนึ่ง สาม สี่นะคะพี่ๆในสูตรนี้ท่านใดชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะส่วนท่านใดอยากเข้ากลุ่มก็แอด ไอ ดี ไลน์ มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ โอ เอ็น เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรีสำหรับวันนี้โชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ